ครับ สวัสดีครับ อ่า ผมก็เป็น trader คนหนึ่งนะครับ ก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟัง คือจะมาตีแผ่เรื่องของ อ่า เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะ Sell หรือเราจะ Buy นะครับ ที่ค่อนข้างจะแม่นยำมากครับ อ่า ผมจะอธิบายเริ่มแรกคือผมจะใช้ตัว Stochastic นะครับ เป็นตัว เป็นตัวบอกว่าเราจะ Sell หรือจะ Buy ครับ คือ ครับ Sto ซึ่งพารามิเตอร์ตรงนี้ก็จะเป็นตั้งไว้ ห้าห้าห้า นะครับ ครับผม อ่า เรามาเริ่มกันเลยครับ อ่า เริ่มจาก time frame day นะครับ time frame day เห็นไหมครับ อ่า Sto เนี่ยจะตัดกันอยู่ตรง ตรงนี้ครับ ตัดตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ Sto ตัดตรงนี้ time frame เรารู้แล้วว่า อ่า จะลงแล้ว เราจะ sell แล้ว ทีนี้ day มันเป็น time frame ที่ใหญ่นะครับ ดังนั้นเรามาดูที่ เอช สี่ เอช สี่ ครับ ย่อมา อ่า โทษทีนะครับ โอเคครับ เรามาดูที่ เอช สี่ นะครับ เอช สี่ ก็เป็นไงครับ เอช สี่ เมื่อกี้ time frame day บอกว่าตัดลงก็คือจะ sell แล้ว ทีนี้จะ sell ได้หรือยัง เราไม่ยังเราไม่รู้ เรามาดู เอช สี่ ฮะ Sto เอช สี่ เป็นไงครับ ตัดลงเหมือนกันครับ บอกว่าจะลงแต่ว่าเราจะดูว่าเราจะ sell ได้หรือยัง นั้นเราต้องมาดู time frame ที่ย่อยลงมานะครับ โอเค เอช สี่ ย่อครับ เห็นไหมครับ อ่า เอช สี่ บอกว่า เอช สี่ เนี่ยคือ อ่า เอช หนึ่ง เนี่ยคือตัดลงแล้ว ขออภัยนะครับ เอช หนึ่ง เนี่ยตัดลงแล้ว เมื่อกี้ เอช สี่ ก็ตัดลงแล้ว แสดงว่าพร้อมจะ sell แล้ว ทีนี้เรามาดูย่อยลงมาอีก time frame ครึ่งชั่วโมงนะครับ อ่า time frame ครึ่งชั่วโมง เห็นไหมครับ ตัดลงเหมือนกัน ตัดลงเหมือนกัน ทีนี้ อ่ะ เราย่อยเข้ามาอีก time frame ครึ่ง อ่า สิบห้านาที แต่เรายังไม่ sell นะครับ เราดูย่อย ย่อยเข้ามาอีก อ่า เรามาดูอย่างนี้ time frame สิบห้านาที เห็นไหมครับ ตัดลงเหมือนกัน ครับ บริเวณนี้ แสดงว่าอยู่โซน oversell เหมือน เอ่อ อยู่โซน overbuy เหมือนกัน เรา เราก็สามารถที่จะ sell ได้เลยนะครับ ทีเนี้ย time frame day เนี่ย เพื่อนๆระวังนะครับ time frame day เป็น time frame ที่ใหญ่ บอกว่า sell ก็จริง แต่เราจะเล่นตาม เรารู้ เรารู้แค่ว่า อ่า เทรนมันลงแน่นอน แต่ว่าเราจะเล่นตาม เอช สี่ นะครับ ทุกครั้งที่ เอช สี่ ตัดลงเราจะ sell ทุกครั้งที่ เอช สี่ ตัดขึ้นเราจะ buy นะครับ เพราะว่า time frame day เป็น time frame ที่ใหญ่ เราจะเล่น อ่ อ่าเทรดสั้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ก็สรุปคือเราจะวิ่ง time frame เอช สี่ แต่ถ้าใครจะ รอ รอเรารู้ว่า time frame day เนี่ยมันลงใช่ไหมครับ เราก็มารอดักแบบนี้ก็ได้ครับ รอดักแบบนี้ก็ได้ คือเรารอดัก sell ดัก sell ดัก sell ครับ อันนี้ดักดัก sell ยังไงคือเดี๋ยวค่อยไว้กันคลิปหน้านะครับ จะอธิบายให้ฟังอีกที เพื่อนๆลอง โอเค งั้นเดี๋ยวคลิปหน้าอธิบายต่ออีกทีนะครับ